ครับผมวันนี้ผมพามาไหว้เจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีครับผม ผมก็มาเที่ยวที่ราชบุรีหลายครั้งมากๆครับ แต่วันเนี้ยได้มีโอกาสมาไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองราชบุรีครับผมก็ได้เข้าไปขอพร แล้วก็เพิ่งรู้ว่าโอ้โหที่นี่แบบ กว้างใหญ่สวยงามตกแต่งแบบ สวยมากครับผมแบบน่าเข้ามากราบไหว้มากเลย แล้วก็กราบไหว้ได้จนถึงสองทุ่มเลยนะครับผม อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เดินทางสะดวกทางเข้ากว้างสบายแล้วก็มีพวก พี่ๆทหารเนี่ยคอยดูแลแล้วก็มีช่องทำบุญมีห้องน้ำที่แบบสะอาดมากๆครับผม ผมเชื่อเลยว่าที่เนี่ยน่ามากราบไหว้จริงๆครับผมก็วันนี้เนี่ยมาขอพรเรียบร้อยแล้วก็ขอให้ทุกคนที่รับชมอยู่ตอนเนี้ยได้รับพรแล้วก็ขอให้ทุกคน ได้รับความสุข ความโชคดีมาให้กับทุกคนด้วยนะครับผม